สรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 ประจำวันที่ 27 ก.ค. 68 ผลการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 วีนเน 2025 สัปดาห์ 3 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม 2568 แชมป์เก่า อิตาลียังโชว์ฟอร์มแกร่งไล่ตบเอาชนะโปแลนด์ไปได้แบบขาดลอย 3-0 เซตเดินหน้าผ่านเข้าไปป้องกันแชมป์พร้อมยังเดินหน้าทำสถิติชนะรวดทุกนัดในฤดูกาลนี้ ขณะที่สาวแซมบ้า บราซิลต้องออกแรงเหนื่อยก่อนเบียดเอาชนะญี่ปุ่น 3-2 เซตเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จเช่นกัน สรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 รอบรอง อิตาลีชนะโปแลนด์ 3-0 เซต 25-18 25-16 และ 25-14 บราซิลชนะญี่ปุ่น 3-2 เซต 23-25 25-21 25-18 19-25 และ 15-8